ข้ามอ่ะ อย่างน้อยลองวัดดูก่อนถ้าแต่ถ้ามันเจอไอ้อ้วนจริงๆอ่ะ
เออไม่เห็นเสียอะไรเลย
ทำไมมันขึ้นเป็นแบบนี้วะไอ้เหี้ย
แต่ถ้าเจอ ถ้าตั๊กแตนอ่ะมีหวังนะแต่ถ้าไอ้อ้วนเนี่ยข้ามได้เลยถ้าของแบบไม่บวกสิบกับตีอ่ะ
เออของกลางวะวะโอ้โห
ข้ามไปเลย
โอ้โห
เรียบร้อยสภาพ
ตีของฟ้าสัตว์ ตีสี่สิบฟ้า
ถ้า
ไม่ได้เหรอวะไอ้เหี้ย
ไอ้ตี ตีสามสองฟ้า
บวกถ้าบวกสิบแบบพอได้นะถ้าบวกสิบทั้งชีวิตอะ
ไม่มีบวกเลยบางอันน่ะ
โอ้ถ้าถ้างี้ไปเหอะนะถ้าเจอไอ้อ้วนอะไปเลย
กูว่าแล้วทำไมมึงข้าม
ถ้าถ้าไม่ได้เล่นอะโคแบทอะไปเลย
โอ้โห
บอกเลย แบทของฟูจัดจัดอะ
ไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไปเลยเจอไอ้อ้วนอะ
ได้ยินเสียงสะท้อนใน stream โฟด้วย
ใช่เหรอมันมี เสียงสะท้อนด้วยเหรอ
รับมาทีหนึ่งเมื่อกี้
อ๋อเมื่อกี้ ผมเปิดไง
Expedition สามสิบสามเหรอ
ผม เทส เฉยๆอ่ะมันไม่เห็นแชทด้วยผมอยากทำแบบว่าที่มันเป็นแชทเลื่อนอ่ะ ในหน้าจออ่ะ ทำทำไม่เป็นว่ะ ทำตามเขาแล้วมัน ไม่ได้ไว้
สำเร็จเมื่อได้รับบัตรวัน
กูร้อน เฮ้ยตอนนี้ rate มันรับกันศูนย์จุดเจ็ดห้าวะ
วันเดอร์ฟูล
ตอนเนี้ย
ขายเมื่อขายเมื่อคืนก็ถือว่าแจมมาเลย
ใช่เมื่อคืนผมขายไปก็ถือว่าแบบ
ไม่ใช่ว่าวันเสาร์อาทิตย์พวก
หวานเจี๊ยบอยู่อะ
พวกพวกว่างงานมาเล่นจะราคาขึ้นนะไอ้สัส
นั่นดิ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย
เออตัววัดใจเลยอะราคาขึ้นราคาลงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย
ไหน เดี๋ยวผมไลฟ์ในไอ้นี่ด้วยใน Discord บอกผมผมดี
ไม่ไลฟ์ไม่ไลฟ์ใน TikTok อะโฟ
ฮะ
ไม่ไลฟ์ใน TikTok อะ
วัยรุ่นชอบติ๊กต็อก
TikTok ด้วยเหรอ
เออ
ดีเหรอวะ
นี่กำลังมาเลยกำลังมาเลยบอกให้
ผมไม่เคยเลยมันต้องคนติดตามถึงก่อน
ติ๊กติ๊กต็อกคน ชอบเล่นเยอะ
ก่อนหรือเปล่า
อ๋อมีด้วยเหรออย่างนั้นนะพี่ไม่รู้เลย
ไม่รู้ผมเดา
สัตว์
แต่ติ๊กแต่ พวกแอปอะไรนี่ไม่ค่อยได้ยุ่งเท่าไหร่อ่ะก็ไม่รู้
ซู
นิ่ง
เหมือนกัน
ซูซาซาบอก
นิ่ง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 
นิ่งกันนิ่งเลย
ไหน
ซูซูซาซา
เนี่ยตอนนี้ผมมีโค้ดม่วงเกือบสี่สิบอันอะตอนเนี้ย
อี
อืม
ผมลองแล้ว
อุ้ย
จีจีผมเกลี้ยงแบบเกลี้ยงเลยอะไม่เหลือเหี้ย
โคตรตึง
จีผม
อะไรเลยอะตอนเนี้ย
จีจีวีเมื่อวานสี่ห้าร้อยเกลี้ยงตับเลย
ผมเอามาดองของแล้วก็ไอ้เหี้ย
เรียกได้ว่ามดมดตูดของแท้อะโฟ
เดี๋ยวขอ มาตูด
มดตูดของจริง
ไอ้ฟ้าสับไป
เนี่ยจีตัวพีชเหลือศูนย์อะ the fuck
ผมเหลือตัวตัวนี้ผมเหลืออยู่อยู่สิบห้า
เฮ้ยเชี่ยเอ
สิบห้าจีติด้ตัวเนี่ย
ยขายสาม สามร้อยห้าสิบเองเหรอโอ้ไม่ก่อนนะนี่กูไปซื้อตั้งหกร้อยเชี่ยเสียดายว่ะ ลุงนี้ไม่น่าซื้อรีบซื้อเลย
ไหน ดันไหนพี่ มันเป็น ดันทางขวาปะ
เออดันทางขวา
ไหน
เฮ้ยเฮ้ยลงด้วยโฟลงด้วยหรือว่าจะลงคนเดียวเหรอ
ลองลงคนเดียวเนี่ยพี่
โฟ
โอเคลงคนเดียวโอเค
ตัวตัวเด็กผมมันมันจะไหวเหรอวะ
ถ้าของเอ้าไอ้เหี้ยหลุดเฉย
ไม่หรอก
เออแล้วมันมีมีโอกาสจะ เจอบอสเลยเนาะไม่ต้องไปวิ่งถึงแมปมันเนาะ
ใช่ใช่มัน คือเกิดมาปุ๊บเนี่ยถ้าไม่ขึ้นก็คือยาวเลยยาวยัน
แล้วถ้างั้นถ้า
บอสของด่านแต่ถ้าเกิดมาแล้วเจอปุ๊บตีเลย
ถ้าบอสอ้วนมัน มันไม่ติดบั๊กมันไม่ติดบั๊กกล่องอ่ะผมจะสู้มันได้หรือเปล่าวะหนึ่งหนึ่งอ่ะ
อืมไม่รู้
ไอ้เหี้ยเอ้ย อ่ะผมจะลองเข้าดู ตันอาบีดนะ
ที่โล่งด้วย
แต่มันมีบอสแค่สอง สองตัววะทางถ้ำตรงไหนวะผมไม่เคยเห็นเลยวะ มีด้วยวะ
อืมไม่มีใครสังเกตหรอก
ไม่เจอ
ฉันก็เคยเสียใจ
ไอ้คนไปปลูกผักเพื่อเอาจีมา
น้อย
อื
ขาย
ม ผมผมก็อยากทำนะเว้ยผมอยากเรียนรู้เรื่องผักเกมเฮียเฮียนี่มากเลย ผมไม่รู้เรื่องเลยผัก ว่ามันต้องไปปลูกอะไรยังไงบ้างต้องเป็นชาวชาวไร่ชาวสวนชาวดอย ก่อนหรือเปล่า
โอ้น้อยน้อยหน้าตาขาวขาว มาโรงเรียนก็มาตั้ง
ทำไมมันแหลกๆเอาไว้อะ ต้องไปล้างคอมแล้วมั้งเนี่ย ฝุ่นแน่เยอะละ
จุ่มน้ำสักทีก็สะอาดแล้ว
คอมหาย
<chuckles>
ไม่ใช่หายแหลกนะเนี่ยคอมหาย
โอ้โหไม่เจอบอสอีกแล้วแม่
ไม่เจอเลยผมว่าดวงอะไรที่นั่น ไหนวะทางถ้ำ มันอยู่ ตรงไหนวะพี่
เดี๋ยวประตูสุดท้ายนู่น
ประตูสุดท้าย
ถึงหรือยัง
ใช่ไหม
ประตูสุดท้ายก่อนถึงบอสนู่น
อาทิตย์หน้าผมว่าจะทำอาวุธรอง บวกสิบเอ็ดว่ะ
ฮ่า หาเรื่อง
ซื้อผมจะเก็บจีซื้อใส่เลยผมไม่ตีหรอก
อ๋อ มันตีเหรอ
ใครมานั่งตีพี่
มันตีเหรอ
ใครไม่ได้ตี เหี้ยดวงสวะอย่าหาตี
ไม่ใช่ผมอ่ะ
จริงดวงสวะอย่าหาตีมีมีกี่ร้อยก็ไม่พอ
มันตีคอเหรอโฟ
ซื้อจบไอ้เหี้ยใช้จีแก้ปัญหา
ไม่ใช่ผมมาตีอ่ะ ผมเป็นไอ้พวกป๊อตนั่นเลย ป๊อตตีบวกอ่ะ
จริงมีมีเงินเป็นพันน่ะถ้าดวงสว่างตีไปก็หมดอ่ะ
ใช่
พันจี
มัน มันเกลี้ยงเว้ย
ไอ้เหี้ยพี่โดพี่โดนพี่โดนเลยเนี่ยเหี้ยของสี่สิบนี่แหละ
มีเป็นพันก็หมดอ่ะไอ้เนี่ย มันไม่ขึ้นสิบเอ็ดด้วยซ้ำอ่ะกำเงิน เจ็ดแปดร้อยจีเอาไปซื้อสิบเอ็ดใส่จบเลย
เออจบเลยเหี้ย
อีกนะ
สบายแล้วเหี้ยไม่ต้องมาตีบวก เหี้ย
ถ้าถ้าไม่มีดวง
เออถ้าไม่มีดวงนะสำหรับคนไม่มีดวงเลย
ดวงไม่ดีแบบผมนี่ ทำไม่ได้วะ
คนคนตีบวก แต่ถ้าใครมีดวงนี่ที่แบบตีบวกตีติดบ่อยๆอย่างเงี้ยเออก็ตีเองอะ ได้อยู่
กดเรื่อยๆอะผมอะ
เออ
เดี๋ยวมันก็เป็นวันของเรา
โดนไปรอบหนึ่งไม่เอาแล้วยะ หลังจากนี้
แมวไม่ติดอ่างนี่ โดนเซล ตาไหล อืมติดบักคุยอะไร ปาบ แรงไม่พอวะ มันไม่วันฮิต
เดี๋ยวนะเออวินวินลงอยู่ปะเนี่ย
ต้องอยู่ครับ
ใช่เหรอ งั้นก็ตีนอกแล้วกัน
ไปดิรอผมแป๊บเดียว
ถ้ำนี้เหรอ
จะลงด้วยกันใช่ปะ
เออทำขวามือหน้าประตูอ่ะ
มีบอสแสงด้วยเหรอเฮ้ย
ไม่มีบอสแสงแต่ว่าพวกมอนแสงเยอะมอนแสงมีสิทธิ์ drop ไอ้พวกนั้นเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหน
เดี๋ยวอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
นี่พี่พี่ได้กุญแจมาเนี่ยอันหนึ่ง
มอนแสง
อันนี้ยังเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งได้แน่นอน
ไหนพี่
ไหนเอ็งเข้าประตูถูกปะวะ
เอ้า
ยังยังไม่ใช่อันนี้อีกอันหนึ่ง
เออพี่ไม่ได้ดูไลฟ์วะ
อีกอันนึงเหรอ
เคลียร์เนี่ยเข้าถ้ำเข้าถ้ำเนี่ยไปเคลียร์ข้างบนก่อนโฟ
บอกว่าประตูสุดท้ายนู่น
เออไปวิ่งไป ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไปก่อนอันอันนี้ต้องเคลียร์ก่อน
ก็เคลียร์แล้วเนี่ย
เนี่ยเข้าเข้านี่ไป ไม่ใช่ถ้ำนี้อีกถ้ำหนึ่ง
เอ้า แล้วบอก
เอ้ย
ให้เข้าไป
มาไปไปเคลียร์ข้างบนไปเคลียร์ข้างบน
ใจเย็นลงลงไปขวามือเนี่ยลง ลงไปขวามือเนี่ย
เนี่ยนะ
เออนั่นแหละ
อ๋อเนี่ยเหรอ ทำนี้เหรอ
เออเนี่ยเคลียร์ข้างบน ฮะกูดูไลฟ์สดย้อนหลัง
อ๋อนี่เหรอ สองตัวเลยเหรอวะ
เออมีมินิบอสสองตัว
อันตีเลยเหรอ
มันดีเลย ได้อะไรอ่ะนี่เหรอ
เห็นไหมมันมันแทบจะมีเป็ดแทบทุกรอบอะที่พี่เล่นอะ
มันดีเหรอ
ไม่รู้
ข้างในนี้มันก็มีโอกาส drop หินอยู่อ่ะหินตีบวกอ่ะ
มันมีโอกาส drop หินขาว
หินเออ
หินขาวกุญแจก็ drop
เออหินขาวกุญแจแล้วก็พวกชุดทองอ่ะชุดทองก็
พี่เคยได้มา หินม่วง
drop นะ
เออของทองก็มี
จะได้ไปย่อยเอาหินเพิ่ม
บางครั้งอ่ะ
มันก็เหมือนไอ้พวกบอสแรดปะ
แต่มันมีสองตัวไง
เออวะ
เออมันเออมันมีสองตัวใช่ใช่ สองตัวโอกาสก็เลย drop เยอะขึ้นมาด้วย
ง่ายกว่าด้วยมั้งพี่ว่า ถ้าเวลตันแล้วไม่ไม่เสี่ยงเรื่อง อี เอ็กซ์ พี อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าสี่บอส สี่บอสใหญ่ก็ไหวเอ้ยถ้าสี่บอสใหญ่ไหวก็สี่บอสใหญ่ก็ดีกว่านั่นแหละมั้ง
ไม่รู้เลยครับผมรู้สึกว่ามันยังไงไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวลองนับก่อนรอบนี้ผมยัง
ก็
ไม่นับเลยว่ะเพราะว่าตอนแรกผมอยู่กี่จี โอ้ยอ่ะอึดยังไว้สัตว์
พี่ลงลงแต่เนี้ยแหละพี่ พี่ชอบ
โอ้วิกเอทีแปดร้อยว่ะ
ง่ายดี ไม่ต้องเติม
มันไม่ใช่บอสใหญ่เว้ย
มันไม่ต้องเติมยาแดงไงพี่
มันต้องเป็นบอสใหญ่อะมันถึงจะได้ของดี ผมลงนานกว่าไอ้นั่นอีกนะ
เออ มันแซอยู่
เออ โอ้ ไม่ได้เลยเลย น่าจะได้เท่ากันเหรอมั้งจีอ่ะ เดี๋ยวลองนับเดี๋ยวลองลง อีกรอบก่อน
พันสองว่ะ พันสองเหลือแปด
พอๆกันก็ไปลุ้นสี่บอสก็ได้ แต่สี่บอส
พันสองเหลือแปดร้อยหรอ
ไม่รู้ว่าพี่แม่งไม่ค่อย drop โค้ดเลยอะ
มันมันไม่ได้สามเอสเลยว่ะ
เอสมัน นับที่ไหนล่ะ
เออเอสมันมีผลอะไรวะนอกจากได้กล่อง อันนี้พี่ไม่รู้เหมือนกัน
ก็โอกาสกล่องกล่องที่เราเลือกอ่ะมันจะไอ้นี่ มันจะลดพวกกล่อง บอนไปแต่ silver กล่อง silver ยังอยู่ กล่อง silver ถ้าสาม S silver มันจะสองแล้วก็โกสองกล่อง อย่างละสอง แต่ถ้าเป็น
เพลงไม่ทับซ้อนกันด้วยเหี้ยเกมเหี้ยนี่
S มันจะมีบอลกล่องหนึ่ง
รับไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้
ได้เยอะมั้ง ดูใหม่
อ้าวไม่ไม่เทียบโกอะโกต่อจบ
เพลงไม่ทับซ้อน โอ้ยดัง ได้เยอะมั้ง เดี๋ยวลอง
โอเค
ลองใหม่ นับใหม่
อย่าตกเลย ตกเลยอย่าตกเลย ไอ้ยังขายพันสอง
อ่ะ ตอนนี้ผมมีโกอยู่ประมาณนี้ ตอนนี้เออเดี๋ยวผมไปลงต่อ อีกรอบนึง เจอบอสมาสักตัวเฮ้ยขอร้อง
แปดร้อย ว่ะจากพันสองพี่เฮเขาขายแปดร้อยเองว่ะ แม่งน่าสนใจอยู่นะ เหี้ยวิทคิเนี่ยวิทเอจิดีไม่ใช่วิทคิ อ่าไม่วิทเอจิขายแปดร้อยจีเอง
ไม่เจอบอสเลยว่ะเฮียดวงแบบสวัสดิ์จัด
ใช่ไม่ได้
ดวงหมาเกิน
เจอ เจอบอสไม่บอสก็
ลำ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 อยู่
ดวง เออไม่ขึ้นอดเลย
จริงๆตรงนี้กูควรปั่นให้มันจบๆไปเลยก็ได้นะถ้าไม่เจอบอส นั่งนานตีมอนเยอะตัว
อันนี้เน้นเน้นไวอ่ะจบไวมีตรงนั้นตรงนี้
มันก็จบแล้วเมื่อกี้ผมถามนู่นถามนี่เดินวนนะ
ตรง อืม มันกระจัดกระจายจังวะ
เอ้าเหี้ยตัวไหนหายวะเนี่ย ห่วย
อยู่ใกล้เปล่า
เป็นจังไดแล้วน้องความหักเป็นจังไดแล้วน้องความหัก
เอานั่นไงไอ้ตัวเขียวๆว่ะ นี่พี่ดูใน YouTube นะเนี่ย
อ๋อตัวเขียวใช่ไหม เออป่วยปัดแม่งเลยแม่ง
ดูใน YouTube มันก็จะดีเลย์ดิ
ใช่ใช่ใช่ มัน ดีเลย
เดี๋ยวเคลียร์กองนี้เสร็จใช่ไหมแล้วก็วิ่งไปนู่นเลยไอ้แคมป์ที่มีเนื้ออยู่ข้างในอ่ะ
เอาเหรอไม่ต้องเคลียร์
เออ ไม่ต้องเคลียร์ตามทางเนี่ยข้ามไปเลยเออข้ามได้เลยไม่ต้องไปตี
ระหว่างทางเหรอ อ๋อ มันก็เร็วดิงั้นน่ะ
เร็วดิ เนี่ย
เร็วมากเลยดิงั้นนะ
ช่างช่างหัวช่างหัวพวกอันนี้ไปเลยอ่ะวิ่งเข้าไปนู่นเลยแคมป์ที่มีเนื้อจบ
เดี๋ยวตีตีไอชื่อม่วงก่อน
อ่ะแล้วก็เนี่ยตีไอ้ไอ้กิ้งก่าในแคมป์เนี่ยให้หมดอ่ะเสร็จแล้วก็เก็บเนื้อจบแค่นั้นแหละข้ามได้เลยไอ้พวกที่เหลือเนี่ย
เอาของนี่ก่อนไม่ตอบด้วยไอ้เหี้ย
โอ้ โดนหนืด อ่ะ อืม
อ้าวไม่ตาย
ไอไอตัวที่วิ่งออกมานี่ก็ข้ามได้เลยนะแล้วก็มาเคลียร์ข้างในเนี่ยเออข้างในที่เราเคลียร์ไปแล้ว พอเคลียร์เสร็จใช่ไหมเราก็วิ่งไปเคลียร์ไอ้นู่นเลยปืนใหญ่ข้างบนเสร็จแล้วเราก็ลงมาเคลียร์มอนมอนมันจะได้มารวมมารวมอยู่ที่ตัวเราหมดเลย
ฮะ ขึ้นไปเลยเหรอ
เออขึ้นไปเลยข้ามข้ามไปข้างล่างขึ้นไปขึ้นไปเคลียร์ไอ้ปืนก่อน
อ่า แล้วผมเคลียร์หมดแล้วเนี่ย
พี่ดูในไลน์ในไลน์มันดีเลย
ใช่
แล้วแต่
ผมเคลียร์ไปแล้วด้วย
แต่ถ้าขึ้นไปเคลียร์ก่อนเลยอ่ะมันก็จะดีกว่า มันไม่ต้องมาไอ้นี่ไงสนเรื่องปืนที่มันยิงใส่เราเนี่ย ถ้ามันยิงโดนถ้ามันยิงโดนเราจะกระเด็นอ่ะใช่ป่ะ
อ๋อ ใช่ใช่
เออมันจะขัดเราอ่ะมันก็จะเสียเวลาหน่อยนึง
อ่าโอเค แล้ว แวะเข้าถ้ำใช่ไหม
ถ้าอยากไวเนี่ยเราเออเนี่ยขึ้นมาเลย พอประตูเปิดปุ๊บเราก็วิ่งขึ้นมาเคลียร์ไอ้ข้างบนนี่ให้หมดแล้วเราก็ลงไปเคลียร์ข้างล่างต่อพอเคลียร์ข้างล่างเสร็จประตูเปิดเราก็วิ่งเข้าประตูจบ ไวทีนี้มันก็จะมีสองประเภทคือคนจะเข้าถ้ำเพื่อไปหาเอาของเพิ่มกับพวกที่วิ่งไปหาบอสเลยก็คือจะเน้นไวแค่นั้นเอง
อืม
ถ้าเน้นไวก็คือไปหาบอสเลยมันก็จะจบด่านเร็ว
เฮ้ย นี่มันของเวลสามสองนี่มา จริงด้วยเฮียโยนทิ้งกัน อันละสาม silver ไอ้เหี้ย เออจะเชื่อ
อะไร คืออะไรอ่ะ
อันเมื่อกี้สโนว์คิปตัน
ของอ๋อไอของฟัฟฟิกโอ้ยทิ้งทิ้งไอของฟัฟฟิกไอ้เนี่ย
กระดอยอะ
ของฟัฟฟิกตกต่อยอ่ะจะสี่สิบจะสามสิบก็ขายได้ไม่กี่บาทแล้วของฟัฟฟิกอ่ะ
ของกระดอยอะ
ตกหมดแล้ว
แพงบางอันนะ
ไม่กี่อัน ข้างในข้างในเมื่อกี้เปิดหีบเตียงอ่ะ
เปิดฮะไม่ได้เปิด
อ่ะแล้วแต่ไม่เปิดก็ ก็ได้อะแต่ถ้าเปิดมันก็ได้มาอีกหลาย silver แค่นั้น
เดี๋ยวค่อยเดินไปเปิดเอา
ไหนๆเราก็เคลียร์ในถ้ำแล้วไงก็เปิดไปเลย บางตาพี่เล่นใช่ไหมพี่ก็จะแบบว่า พวกพวกมันจะเน้นเอาเวลอ่ะพี่ก็วิ่งเข้าไปเปิดแล้วก็วิ่งวิ่งมาเข้าบอสต่อจบ เอาแค่หีบ
ดวงผมมันไม่ดีเหรอวะไอ้เหี้ย
เพื่อจะได้เร็ว อ่ะดูว่า
ดวงมันสว่างมา เป็นไหม อ๋อตัวเก็บของกูหายไปไหนอะ ของหล่นเต็มพื้น ในเอเรีย
มันหายไปไหนอ่ะ เนี่ย ก็จบละ
เพลงแม่งทับกันนี่เฮีย
ของเต็มพื้น เห็นทาง
เออเฮียหายเฉย
เจ็ดสิบจีเหรอ
เฮ้ย
ของอะไรอะ
มันได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ ใช่เหรอ
อะไร
จี
เฮ้ยทำไมซ่อมสองจีเลยอะโฟทำไมซ่อมแพงจังวะ
ลงคนเดียวมันก็
ลงคนเดียวไง
ก็ประมาณนี้นะ ตอนผมซ่อมอะ
อ๋อ
ได้มา สี่โกเลยเหรอวะ
เหรอ
ได้เนี่ย สิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่งอันนี้ยี่สิบสามจุดแปดหนึ่ง สี่จุดสิบโกหักค่าซ่อมแล้วนะ แบบซ่อมไปแล้วได้รอบละสี่
อ๋อ
สี่โก
ได้ สิบสิบ silver ด้วย
เฮ้ย คุ้มกว่าดัน เที่ยนั่นเดี๋ยวถ้าไม่ได้แบบ เน้นบอสอะมาเอาจบดันเฉยๆอะเก็บกวาดให้แม่งหมดอะ โอเคนะ ถือว่าถ้าถ้านับ ถุงด้วยก็อีกหนึ่งจุดแปดโกอะ
เฮ้ยโฟโฟยังไม่เปิดกล่องเปล่ากล่องตาม map อะเปิดยัง
เออไม่ได้เปิดกล่องตามแมปว่ะ
หรือว่าโฟโฟลงดันนู้นโฟก็ไม่เก็บอยู่แล้วเหรอ
นิดเดียว ฮะ
กล่องอะไอพวกกล่อง silver อะ
มีด้วยเหรอ
ฮะไม่กล่อง silver ดิเนี่ยไอกล่องเนี้ย
ไหนอะ
อะที่เราเพิ่งเปิดไปในไลฟ์อะ
มันคือกล่อง silver เหรออันนั้น
เออมันคือกล่อง
ก็มันกล่องเงินไง
เออก็กล่องเงินกล่องโง่ๆอ่ะไม่ใช่กล่องราชา
กล่องเปิดแล้วได้เหรียญ
อ๋อ
มัน
น่ะ
ผมแทบไม่ได้เปิดเลย
เออ เออถ้าโฟเปิดอีกโฟอาจจะได้เกือบเกือบจีเลยนะ
อืม
หรือถ้าดวงดีก็ได้เป็นจีเลย
มันมี มันมี ตาม map เยอะเหรอพี่
มีอ่าสอง
แบบแบบนี้ประมาณสี่กล่อง
สามสี่กล่องสี่กล่อง
สี่กล่อง
ไอ้ตรงไอ้ตรงแคมปิ้งการ์ดที่เราเคลียร์ไปแล้วก็มีกล่องหนึ่ง แล้วก็จะมีสองกล่องไอ้ตรงก่อนจะเข้ามาในแคมปิ้งการ์ดเนี่ย
ไหนอ่ะเดี๋ยวผมจะวิ่งไปตั้งแต่ต้นเลย
พี่ดูพี่ดูอยู่ใน
ผมยัง
YouTube อะ
ห้องแรก
อ่ะ
มันช้าไง
ห้องแรกห้องแรก
เดี๋ยวผมไลฟ์
ดีเลยอะ
ห้องแรกไม่มีใช่ปะ
ไลฟ์หน้าจอ record
ห้องสองนี่สองกล่องอันเนี้ยห้อง
ดูง่ายกว่า
เออ
หมดแล้วเดี๋ยวไปเผาคนเดียว
อ่ะโอเค หลับ อันนี้อะไรอ๋อเนี่ยสองกล่องเนี่ยอยู่สองกล่องข้างหลังเมื่อกี้นะ
อ่า เริ่ม สองกล่องเลยเหรอ
เนี่ยข้างในเนี่ยเออเนี่ยเห็นอ่ะสองกล่องเนี่ย
อ๋อนี่เหรอ
มีกล่องมีกล่องไม้ด้วยอันหนึ่งเออนี่กล่องไม้
โอ้
นี่
โอ
ได้ไม่เยอะหรอกแต่ว่าถ้าทำทุกรอบทุกตัวก็เป็นสิบอยู่อะ
้
แล้วก็ในแคมปิ้งกาแคมปิ้งกาไปเอายังกล่องหนึ่ง
ข้างหน้านี้มัน
ไม่ใช่ตรงนี้ ไม่มีไม่มี
มันมีปะ ไม่มีเหรอ
ไม่มีแคแคมป์นี้ไม่มี
โอเคโอเค
จุดจุดแรกก็จุดเนี้ยไม่มีมันจะมีจุดสามจุดสี่
ต่อสองอันนี้
แล้วก็อยู่ในถ้ำที่ไปเคลียร์ไอ้
แล้วก็ ในถ้ำ
เรืองแสงอ่ะ
อีกอันนึง
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราวิ่งไปตรงกิ้งก่าน่ะเดี๋ยวมีอีกกล่องหนึ่ง
อ่า แถวนี้ปะ
เอ่อฝั่งนี้ฝั่งนี้เออฝั่งฝั่งซ้ายเนี่ยเออนู่นน่ะในกิ้งก่าน่ะเออมีอยู่กล่องข้างในน่ะ
ครบสี่กล่องแล้ว
ตรงแผงเนี่ย อ่าสองตรงปะเกียนี้สองใช่ไหมตรงนี้สามแล้วก็ในถ้ำสี่กล่องเนี่ยจบแล้ว
อ่า อ่า
จบแล้วและที่เหลือก็
โอ้
และที่เหลือก็คือไอ้มอนที่มีเรืองแสงอ่ะถ้าฆ่าก็จะได้อีก silver หรือสองสาม silver ประมาณนั้นป่ะ พวกมอนเรื่องแสงอะถ้าเราอยากได้เพิ่มอะนะ ไอ้ตรงจุดเนี้ย ก็ตีไป ตีเฉพาะที่มันมีเรืองแสงอะ เป็นตัวเรียกว่าไงอะตัวแรอะเออไม่ใช่ตัวปกติที่ไม่มีออร่า
อ๋อ
ก็จะได้เงินเพิ่มอีก แค่นั้น
กูได้เก็บทุกรอบมันก็ได้เยอะ
ก็จะมี
อยู่นะ อีลุงเอเฮีย กูจะรั่ว วันวันๆไม่ดูเฮียแล้วเออลุงเอปิดดีกว่าวะ ลองเทสเฉยๆสรุป มันไม่ได้ กูจะบ้า
ไม่ได้เลย
แชทมันไม่เห็น